ดวงความรักนะคะของคนเกิดวันเสาร์ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะนุชขอเปิดพลังงานตัวของคุณเองก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ พลังงานนะคะตัวตนของคุณค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณนะคะที่รู้สึกมีมีความรู้สึกให้กับคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้หนึ่งเลย คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกมีความสุขนะคะในการคบกับคนคนนี้อยู่ บางคนค่ะนะคะไปเจอกันนะคะในงานสังสรรค์ต่างๆ แล้วก็ถึงได้คลิกกันถึงได้เริ่มต้นคบกันนะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ตัวของคุณเองเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนก็จริงอยู่นะคะ นะคุณก็บางทีอะคุณอยากให้มันมีความสุขอะค่ะ คุณก็เลยพยายามที่จะปิดหูปิดตาในความ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณตอนนี้ว่าเฮ้ยบางทีเราก็เจ็บนะ บางทีเราก็อยากให้มันชัดเจนนะ แต่คุณก็พยายามที่จะปิดหูปิดตาตรงนี้อะค่ะ พยายามไม่รับรู้อะไรที่มันทำให้ทุกข์อะค่ะ จึงทำให้คุณนะคะพยายามที่จะคบกับคนนี้ให้มันมีความสุขให้ได้โดยโดยการฝืนตัวเองนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่คุณคบอยู่นิดนึงค่ะ คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของคนคนนี้ค่ะ ภายนอกเขาเป็นคนที่แข็งกระด้าง เป็นคนที่แข็งๆนะ แต่ภายในเขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะ คนคนนี้ค่ะ ถามว่าทำไมนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ถึงไม่ชัดเจนหนึ่งเลยค่ะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันไม่ชัดเจนเกิดขึ้นที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ มันเป็นไปได้นะคะหนึ่งเลย อาจจะเป็นด้วยลักษณะของคนเก่าๆที่คุณที่เขาคบอยู่หนึ่งมันยังไม่ขาด หรือมีเกณฑ์จะมีคนเก่าๆกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยให้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ เขาเลยบอกอะไรกับคุณเนี่ย ได้ไม่เต็มที่ได้ไม่เต็มร้อยหรือว่า take care ดูแลคุณได้ไม่เต็มที่ดังนั้นนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานตัวของคุณนะคะ กับคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้หนึ่งถึงแม้มันจะมีปัญหา ถึงแม้มันจะเจ็บถึงแม้มันจะเหนื่อย ถึงแม้มันอยากจะหาความชัดเจนยังไงอะค่ะนะคะ มันก็ความชัดเจนมันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไอ้ความท้อความเหนื่อยความเจ็บใจเนี่ย คุณก็พยายามจะปิดหูปิดตามันแหละ แล้วก็พยายามให้คิดว่าตัวเองมันมีความสุขกับการกับความสัมพันธ์ตรงนี้กับความรักตรงนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะมีปัญหาการทะเลาะกันอะไรกันก็แล้วแต่ค่ะ ถามว่าคุณกับเขานะจะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลา มีเกณฑ์ที่จะห่างกันไหม ถึงแม้จะเลิกลากันไป ไม่เชิงเลิกลาสิ จะเป็นการห่างกันมากกว่าค่ะ จะเป็นการห่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณกับเขาก็กลับมาคืนดีกันอยู่ดี ทะเลาะกันให้ตายนะคะ นอยกันนะคะ หรือว่างอนกันอะไรก็แล้วแต่ค่ะ หรือว่าหายไปสักระยะวันสองวันแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ เขาก็จะกลับมาอยู่ดีค่ะ มันเหมือนแบบถึงยังไงมันก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีอะค่ะ เดี๋ยวก็มาง้อกันนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ถึงยังไงมันก็ไม่ขาดกันอยู่ดีค่ะสำหรับนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ อย่างที่บอกอะค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งนะ คนเกิดวันเสาร์อะพยายามเหมือนหาเขาเรียกว่าอะไรหาพื้นที่ของความสุขให้กับตัวเองค่ะ พยายามแบบปิดหูปิดตาอะไรประมาณนี้นะคะอ๋อก็พยายามต่อไปนะคะ ก็ทำต่อไปถ้าคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีกับตัวเราก็ทำต่อไปได้ค่ะ แต่คิดว่าถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเอ่อ นอยรู้สึกการงานไม่พัฒนาหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตมันแย่การใช้ชีวิตมันแย่มันเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะถ้าจะถอยออกมาหนึ่งก้าวมันก็ดีนะถอยออกมาหนึ่งก้าวนะคะแล้วก็พยายามพิจารณาดูว่าไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันมีความสุขจริงหรือเปล่ามันสามารถพัฒนาต่อไปได้หรือเปล่านะคะนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์เนาะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แบบนี้ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเนี่ยไอ้มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็คงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะในช่วงของเดือนนี้เนาะอืมโอเคค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ